ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 157 เจ้าหนุ่มเจ้าต้องตามจีบ จากประโยคของเซี่ยชิงเหยาเมื่อสักครู่ทำให้สายตาจำนวนมากมองมาทางเจียงซื่อ เจียงซื่อยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแววตาสงบนิ่งหยงช่างปัวเหลือบตามองกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่าชิงเหยาเจ้าอย่าพูดพล่อยๆท่านพ่อเจ้ากะข้าไม่ได้พูดพล่อยไปอาซื่อพบว่าคนที่ฆ่าท่านแม่คือคนอื่นการตายของท่านแม่ไม่เกี่ยวกับท่านพ่อเจ้ากะหยงช่างปัวที่ยืนกรานขอตายเพื่อใช้โทษรู้สึกตกใจกับคำพูดของบุตรสาวอันเป็นที่รักซึ่งถูกเลี้ยงอย่างตามใจมาแต่เล็กจนโต เมื่อเห็นว่าบิดาไม่เชื่อเซี่ยชิงเหยาก็เริ่มกระวนกระวายนางตะโกนไปทางเจียงซื่อว่าอาซื่อเจ้ารีบเล่าให้ท่านพ่อข้าฟังสิ เจียงซื่อเดินตรงเข้าไปหาหยงชางปัวย่อเข่าคารวะเล็กน้อยแล้วกล่าวอย่างผ่าเผยว่าท่านลุงเจ้ากะเมื่อครู่ข้าและชิงเหยาเข้าไปในห้องนอนของท่านป้า พบรอยนิ้วมือ2 นิ้วจากในตู้เสื้อผ้าดูจากตำแหน่งและมุมแล้วน่าจะไม่ใช่เป็นรอยนิ้วมือที่สาวรับใช้เข้าไปจัดเก็บเสื้อผ้า เมื่อกล่าวถึงตรงนี้เจียงซื่อก็ชะงักลงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อไปอย่างหนักแน่นว่า ดังนั้นหลานจึงวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะเคยมีคนหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นจึงได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ จริงงั้นหรือหยงชังปัวดวงตาเป็นประกาย การที่เขาต้องสูญเสียภรรยาที่อยู่ร่วมกันมานานหลายปีไปแน่นอนว่ามันช่างเจ็บปวดหัวใจเป็นที่สุดแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะให้ตัวเขาซึ่งบัดนี้ลูกๆล้วนเติบโตเป็นหนุ่มสาวแล้วถึงขนาดทุกข์ใจจนไม่อยากมีชีวิตอยู่เขาไม่อาจยอมรับได้ว่าตนจะลงมือทำร้ายภรรยาจนถึงแก่ความตาย หากว่าเขาเป็นฆาตกรจริงนับแต่นี้ไปไม่เพียงแต่เขาจะไม่อาจเผชิญหน้ากับตนเองได้คงไม่อาจเผชิญหน้ากับลูกทั้งสองได้ด้วยนี่คือเหตุผลที่เขาต้องการตายเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยสักที บัดนี้เมื่อมีคนบอกกับเขาว่าแท้จริงแล้วฆาตกรคือคนอื่นหยงชางปัวจึงรู้สึกว่าตนเองมีชีวิตชีวาขึ้นมาไม่น้อย หลานก็เพียงแค่ทำการคาดเดาเท่านั้นเจ้ากะ ส่วนความจริงเป็นเช่นไรคงจะต้องให้ผู้ชำนาญการเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเจียงซื่อไม่กล้าเอ่ยออกมาอย่างชัดเจนนักได้แต่บอกเป็นในๆว่าให้หยงชางปัวให้เชิญผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครมาตรวจสอบคดี เซี่ยชิงเหยารีบตามเข้าไปติดๆท่านพ่อ พวกเราไปร้องทุกข์เถิดเจ้าค่ะ จะให้ท่านแม่ถูกคนอื่นทำร้ายจนเสียชีวิตเช่นนี้ส่วนท่านแบกรับความผิดโทษฐานเป็นคนฆ่าท่านแม่แบบนี้ไม่ได้จะปล่อยให้ผู้ร้ายตัวจริงลอยนวลอยู่ด้านนอกได้อย่างไรหยงชังปัวขมวดคิ้วขึ้นจากนั้นค่อยๆลุกยืน การหาตัวคนร้ายให้ได้นั้นเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างแน่นอนแต่หากจะเชิญเจ้าหน้าที่เหล่านั้นมาก็จำเป็นจะต้องให้พวกเขาตรวจสอบร่างกายของภรรยาตนตามใจชอบอย่างนั้นหรือหยงชังปัวเพียงแค่คิดก็ยังไม่อาจรับได้ เจียงอันเฉิงส่งสายตาไปทางเจียงซื่อ เมื่อเจียงซื่อเห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปอยู่ข้างกายท่านพ่อ สิ่งที่นางควรทำนางก็ทำไปทุกสิ่งแล้วอะไรที่ควรพูดก็ได้พูดไปหมดแล้ว ท้ายที่สุดเขาจะเชิญใต้เท้าเจินมาหรือไม่ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของจวนหยงชังปัวแล้ว เจียงอันเฉิงดึงเจียงซื่อมาไว้ด้านหลัง ซื่อเอ๋อก็ช่างมีจิตใจงดงามเหลือเกินเพื่อบุตรสาวตระกูลเซี่ย นางกล้าเข้าไปตรวจดูในห้องที่เต็มไปด้วยเลือดเช่นนี้ เฮ้อมองดูแล้วคงจะต้องซื้อขาหมูตุ๋นให้บุตรสาวสักสองขาเพื่อปลอบใจนางสักหน่อย ท่านพ่อเซี่ยชิงเหยาเห็นว่าหยงชังปัวไม่กล่าวอะไรออกมา นางก็ร้องให้น้ำตานองหน้า หยงชังปัวยังคงลังเลนิ่งเงียบไม่อาจตัดสินใจได้ เซี่ยอินโหลหันไปมองดูบิดาและน้องสาวก่อนจะหันไปจ้องมองเจียงซื่อแล้วหันหลังเดินจากไป อินโหลเจ้าจะไปไหน ข้าจะไปที่ศาลาว่าการพระนครเพื่อร้องทุกข์เซี่ยอินโหลชะงักฝีเท้าลงแล้วหันไปตอบคำถามของบิดา เจ้าจงกลับมาบัดเดี๋ยวนี้หยงชังปัวออกคำสั่งอย่างรวดเร็ว เดิมทีเขายังคงรู้สึกลังเลไปมาแต่เมื่อบุตรชายตัดสินใจอย่างกระทันหันเช่นนั้นจึงทำให้เขาสับสนวุ่นวายจนกระทั่งออกคำสั่งให้หยุดการกระทำลงโดยสัญชาตญาณ เซี่ยอินโหลหันกลับมาสบตากับหยงชังปัว อินโหลเจ้ากลับมาเดี๋ยวนี้ บัดนี้เรื่องในจวนยังไม่จำเป็นให้เจ้ามาตัดสินใจหยงชังปัวกล่าวออกมาด้วยความโมโห เจ้านี่ปีกกล้าขาแข็งเหลือเกินเมื่อครู่เขาเพิ่งจะร่วมมือกับท่านเจียงจับตนมัดไว้บัดนี้ยังกล้ามาทำตามอำเภอใจตนเองอีก เซี่ยอินโหลคุกเข่าลงแล้วก้มหัวคารวะหยงชางปัวก่อนจะลุกขึ้นแล้วหันไปกำชับอย่างไม่รีบร้อนว่าชิงเหยาดูแลท่านพ่อให้ดีพี่จะรีบกลับมา เมื่อกล่าวจบเซี่ยอินโหลก็เดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมาอีก ท่าทางอันหนักแน่นของเซี่ยอินโหลทำให้ในใจลึกๆ ของเจียงอันเฉิงรู้สึกหดหู่ดูบุตรชายของคนอื่นเข้าสิแม้จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวหนักหนาเพียงนี้แต่ก็ยังคงตั้งมั่นและมั่นคงลองหันกลับไปดูบุตรชายของเขาผู้ใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆนั่นสิหากนำมาเปรียบเทียบกันจริงๆเขาคงจะโมโหเสียจนบ้าตายแน่ แต่เมื่อหันกลับไปดูเจียงซื่อหัวใจของเจียงอันเฉิงก็รู้สึกถึงความเท่าเทียมกันขึ้นมาบ้าง โชคดีเหลือเกินที่บุตรสาวของเขาไม่แย่ไปกว่าคนอื่นเลย เซี่ยอินโหลหยงชางปัวร้องเรียกด้วยความโมโห เซี่ยชิงเหยารีบเข้ามาปลอบโยนโน้มน้าวบิดาของตนว่าท่านพ่ออย่าได้โกรธท่านพี่ไปเลยเจ้าค่ะ ความคิดของลูกและพี่ชายนั้นตรงกันจะให้ท่านแม่ถูกผู้ใดก็ไม่รู้ฆ่าตายโดยคลุมเครือเช่นนี้ไม่ได้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วหากสามารถจับตัวผู้ร้ายได้จริงละก็จะไปกลัวเสียหน้าเพื่อเหตุใดลูกเชื่อว่าท่านแม่ที่อยู่บนสวรรค์คงจะไม่ถือโทษที่พวกเราทำเช่นนี้แน่เจ้ากะ หากมีข่าวแพร่ออกไปว่าท่านพ่อฆ่าท่านแม่จะไม่แย่ไปกว่าเดิมหรือ แม้ว่ากฎหมายของราชวงศ์ต้าโจวในด้านนี้จะยังค่อนข้างละหลวม การที่บิดาของนางละเมอและฆ่ามารดาของนางจนถึงแก่กรรมสถานการณ์เช่นนี้อาจไม่ต้องได้รับโทษ แต่ทางญาติฝ่ายมารดาก็คงจะตัดขาดความสัมพันธ์กับบิดาอย่างแน่นอน อีกทั้งผู้คนภายนอกจะพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปอีกนานเท่าใดก็ยากจะคาดเดา ในเมื่อล้วนจะต้องอับอายขายหน้าคงไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าทำให้มารดานอนตายตาหลับ แม้ว่าเซี่ยชิงเหยาจะค่อนข้างไร้เดียงสาแต่นางก็แยกแยะออก นางพยายามโน้มน้าวใจหยงชังปัวจนถึงที่สุดหยงชังปัวครุ่นคิดอยู่เนิ่นนานในที่สุดเขาจึงถอนหายใจแล้วกล่าวว่าแก้มัดเชือกให้ข้าเถิด เซี่ยชิงเหยาอดไม่ได้ที่จะมองไปทางเจียงอันเฉิง เจียงอันเฉิงมองไปทางเพื่อนบ้านชราผู้นี้ด้วยความระมัดระวังและไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่อย่างใดหยงชังปัวจึงหัวเราะออกมาอย่างหดหู่นายท่านเจียง ตอนนี้ต่อให้ท่านสั่งให้ข้าตายข้าก็คงไม่อยากตายแล้วข้าจะต้องหาตัวคนร้ายที่ฆ่าภรรยาของข้าให้พบและแก้แค้นแทนนาง เจียงอันเฉิงจึงได้เดินหน้าเข้ามาแก้มัดเชือกให้กับหยงชังปัวแล้วตบลงบนบ่าเขาอย่างหนักแน่นณศาลาว่าการพระนครในวันนี้ค่อนข้างสงบเงียบเนื่องจากเพิ่งจะจัดการกับคดีที่จู่ๆหยางกัวจิ้วก็สิ้นชีวิตลงได้เป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่แต่ละคนตั้งแต่หัวหน้าจนถึงลูกน้องล้วนรู้สึกผ่อนคลายยิ่งนัก เจินซื่อเฉิงตัดสินคดีความได้อย่างแม่นยำดุจดั่งเทพเจ้าเขาไม่เกรงกลัวอำนาจของผู้ใดทั้งสิ้นแต่เขาก็ไม่ใช่ขุนนางที่ทะนงตัวอวดรู้การที่เห็นลูกน้องผ่อนคลายเช่นนี้เขาเองเข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดี การตัดสินคดีของหยางกัวจิ้วที่จู่ๆก็สิ้นใจลงนั้นใช้เวลาอยู่เนิ่นนานเลยทีเดียวหลังจากจัดการคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วการที่พวกเขาทั้งหลายจะรู้สึกผ่อนคลายก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่เพียงเท่านั้นเขายังควรจะสนับสนุนให้กำลังใจด้วย การที่ต้องการให้ม้ามีกำลังวังชาแต่กลับไม่ให้มันกินหญ้านั้นเป็นวิธีที่เขาไม่แม้แต่จะคิด หลังจากที่เจินซื่อเฉิงจัดการเรื่องที่ได้รับแรงกดดันเหล่านี้เรียบร้อยแล้วเขาก็ยืดเอวบิดขี้เกียจเดินตรงออกไปด้านนอก ก่อนจะสูดหายใจรับอากาศบริสุทธิ์เข้าไป จึงทำให้สมองปลอดโปร่งก่อนจะลงมือจัดการเรื่องอื่นๆต่อไป ขณะที่เจินซื่อเฉิงกำลังเดินผ่อนคลายสบายใจอยู่นั้นหางตาก็เหลือบไปพบกับบุตรชายคนโตนามว่าเจินเหิงเข้า ชายหนุ่มอายุประมาณ 17-18 ปีเห็นจะได้เขาสวมชุดสีครามยาวมองไปช่างสะอาดสะอ้านสดชื่นดุจดั่งหยกใส เมื่อเห็นบิดาของตน ชายหนุ่มก็รีบลดศีรษะต่ำลงทำท่าทางเหมือนต้องการจะหลบซ่อน เจินเหิงเจินซื่อเฉิงตะโกนออกมาด้วยความดุเดือด ตอนที่อยู่ด้านนอกนั้นเขามักแสดงกิริยาท่าทางอันสูงส่งยากเกินคาดเดาแต่เมื่ออยู่ในบ้านของตนต่อหน้าบุตรชายเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้งต่อไป เจ้าหมอนี่กล้าหลบเขาเชียวหรือ จากขนบธรรมเนียมเดิมคนในศาลาว่าการพระนครจะต้องเข้าอาศัยในบ้านพักจวนขุนนางครอบครัวของเจินซื่อเฉิงก็ไม่มีการละเว้นเช่นกัน ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาแล้วเดินตรงเข้าไปด้วยท่าทางยอมรับชะตากรรม เจ้าเตรียมตัวจะไปที่ใดอีก มีสหายชวนลูกไปว่ายน้ำขอรับ อากาศร้อนเพียงนี้จะไปว่ายน้ำที่ใดกันเจินซื่อเฉิงทำสีหน้าเคร่งขรึม หากว่ามีเวลาว่างเพียงนั้นก็ควรจะหาวิธีไปทำความรู้จักกับแม่นางที่เขาชื่นชอบมิใช่หรือ เจินเหิงมองไปทางบิดาของตนที่มีท่าทางดุดันหัวของเขาก็เริ่มปวดขึ้นมาทันใด หากรู้ว่าเขาเดินทางเข้ามาในเมืองหลวงแล้วจะถูกท่านพ่อบีบบังคับให้ไปพบกับภรรยาในอนาคตเช่นนี้สู้เขาเดินทางกลับบ้านไปอ่านหนังสือยังดีกว่า ถ้าเช่นนั้นลูกคงต้องขอตัวกลับไปอ่านหนังสือก่อนเจินเหิงตั้งใจจะหนีไป นอกจากว่ายน้ำกับอ่านหนังสือแล้ว เจ้าไม่อยากจะทำอย่างอื่นบ้างหรือไร สีหน้าของเจินเหิงยิ้มออกมาอย่างว่าง่ายไม่ทราบว่าสิ่งที่ท่านพ่อพูดถึงนั้นหมายถึง เจินซื่อเฉิงกระแอมออกมาแล้วกล่าวเบาๆว่าพ่อถูกชะตากับสตรีอยู่นางหนึ่ง เจ้าจงไปหาวิธีให้นางแต่งเข้ามาในตระกูลเราเสีย ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่158บุตรชายไม่ได้เรื่อง บริเวณที่เจินเหิงยืนอยู่นั้นมีต้นหอมหมื่นลี้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งบัดนี้ยังไม่ถึงฤดูออกดอกสายลมพัดผ่านมาทำให้ใบไม้เสียงดังกรอบแกรบดุจว่ากำลังหัวเราะเยาะความรู้สึกในใจของเขาขณะนี้ ดูจากภายนอกแล้วเจินเหิงยังคงมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าแต่ในใจนั้นได้แต่นึกกลอกตาไปมา เหตุใดสตรีคนที่ท่านพ่อถูกชะตาด้วยจึงจะต้องให้เขาเป็นคนไปแต่งงานและพากลับที่จวนเล่า เป็นบุตรเขานี่มันช่างน่าสงสารเหลือเกิน อีกทั้งไม่อาจจะปฏิเสธหรือโต้เถียงออกไปได้เช่นว่าในเมื่อท่านพ่อถูกชะตากับนางเหตุใดจึงไม่แต่งนางกลับมาเองเล่า แต่หากเขาพูดเช่นนั้นแล้วเรื่องไปถึงหูท่านแม่คนที่ซวยก็ยังคงเป็นเขาอยู่ดี ท่านพ่อขอรับลูกยังเด็กอยู่และตั้งใจเพียงร่ำเรียนตำราให้ดีเท่านั้น บัดนี้ยังไม่คิดเรื่องตกแต่งภรรยาหรอกขอรับ เจินซื่อเฉิงใช้ด้ามพัดเคาะเข้าไปตรงกลางฝ่ามือขมวดคิ้วเข้าหากันกล่าวว่าเจ้าคิดมากไปหรือไม่ พ่อเพียงแค่จะทำการมั่นหมายพวกเจ้าเอาไว้ก่อนเรื่องการแต่งงานนั้นจะต้องรอให้เจ้าสอบติดมีตำแหน่งเสียก่อนค่อยว่ากัน เจ้าหมอนี่คิดมากไปจริงๆบัดนี้เงินจะกินจะใช้ยังต้องขอจากพ่อแม่คิดจะกอดภรรยาแล้วหรือ เจินเหิงนำมือขึ้นลูบจมูกตนเอง ท่านพ่อเจ้าเล่ห์เหลือเกินจัดการยากสิ้นดี ลูกกลัวว่าอาจจะสอบไม่ติด ซึ่งอาจทำให้แม่นางผู้นั้นต้องเสียเวลา เจินซื่อเฉิงจ้องเขาตาเขม็งเช่นนั้นคนที่ไม่มีตำแหน่งใดก็ไม่อาจแต่งงานได้อย่างนั้นหรือ พ่อและแม่เจ้าเมื่อครั้งแต่งงานกันยังมิได้มีตำแหน่งใดเสียด้วยซ้ำ แต่บัดนี้พ่อก็ได้ขึ้นเป็นขุนนางระดับ3แล้วมิใช่หรือ ท่านพ่อ เมื่อตอนที่ท่านแต่งงานอายุปาเข้าไป20กว่าแล้ว แต่บัดนี้ลูกเพิ่งจะอายุ18ปีเท่านั้น เจินซื่อเฉิงใช้ด้ามพัดเคาะไปที่ศีรษะของเจินเหิงก่อนจะตำหนิติเตียนด้วยสีหน้าบึ้งตึงว่าเจ้ายังกล้ามาเถียงข้าอีก เจินเหิงเถียงสู้ไม่ได้ก็ใช้กำลังนี่สินะจึงจะเป็นพ่อที่แท้จริงของเขา ใต้เท้าขอรับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งวิ่งตรงเข้ามาด้วยอาการหอบเหนื่อย เจินซื่อเฉิงยืนเอามือไขว้หลังแล้วหันกลับไปถามว่ามีเรื่องอันใดหรือ แท้จริงแล้วแม้ไม่ต้องเอ่ยถามก็รู้ว่าต้องมีคดีใหม่อย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่นายนั้นรีบตอบกลับไปว่าใต้เท้าขอรับหยงชังปัวซื่อจือเดินทางมาร้องทุกข์กล่าวว่าหยงชังปัวฮูหยินถูกคนใช้เชิงเทียนทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ต่อให้เจินซื่อเฉิงจะเป็นคนหนักแน่นและวางท่าเสียเพียงใดเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย การที่ปัวฮูหยินถูกคนลอบฆ่าไม่ใช่เรื่องเล็กอย่างแน่นอน เนื่องจากคดีค่อนข้างใหญ่และสำคัญ ดังนั้นเจินซื่อเฉิงจึงไม่มีอารมณ์จะไปสนใจบุตรชายของเขาอีกได้แต่กำชับไปประโยคหนึ่งว่าอย่าเที่ยวเกเรให้มากนักจากนั้นก็เดินตามเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว เจินเหิงจึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ในที่สุดก็หนีรอดสักที ชายหนุ่มย่อมมีความต้องการเป็นธรรมดาเขาไม่ได้ตั้งใจจะออกบวชเป็นพระสงฆ์ ดังนั้นภาพภรรยาในจินตนาการก็ยังคงมีอยู่อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงไม่อยากจะให้บิดามาจัดแจงเรื่องการแต่งงานอันเป็นสิ่งใหญ่โตในชีวิตของเขาเช่นนี้ บิดาของเขาแต่ละวันได้แต่ทำงานหมกมุ่นอยู่กับคดีความและศพสิ่งที่บิดาของเขาเห็นในแต่ละวันนั้นเจินเหิงเพียงแค่คิดก็อดไม่ได้ที่จะเบะปาก เขายังคงรู้สึกว่าสตรีที่มีความอ่อนช้อยและงดงามเช่นมารดาของเขาจึงจะเหมาะสม อีกทั้งยังเป็นสตรีที่เติบโตมาพร้อมกับบิดาตั้งแต่เล็ก เจินเหิงส่ายหน้าแล้วเดินตรงออกไปด้านนอก ในไม่ช้าเจินซื่อเฉิงก็ได้เดินทางมาพบกับหยงชังปัวซื่อจื่อเมื่อได้ยินรายละเอียดที่เซี่ยอินโหลเล่าให้ฟังเขาก็ได้รีบพาคนเดินทางไปยังจวนหยงชังปัวทันที ด้านในจวนหยงชังปัวยังคงวุ่นวายดังเดิม การที่นายหญิงถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตนั้นไม่ว่าคนร้ายที่แท้จริงจะเป็นนายท่านหรือคนอื่นล้วนทำให้คนในจวนพากันวิตกกังวลกระทั่งจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและทำงานอย่างเหม่อลอย เมื่อเจียงอันเฉิงเห็นว่าหยงชังปัวดูสงบนิ่งลงแล้วจึงกล่าวว่าท่านเซี่ย ในเมื่อคนจากศาลาว่าการพระนครเดินทางมาแล้ว ข้าก็สมควรจะพาบุตรสาวกลับไปก่อน การที่เพื่อนบ้านเกิดเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้เขาเดินทางมาช่วยก็นับว่าเป็นน้ำใจตามประสาเพื่อนบ้านแต่บัดนี้คนจากทางการเดินทางมาแล้วหากยังอยู่ต่อก็คงไม่สะดวกนัก คงได้ถูกหาว่าต้องการแสไม่เข้าเรื่อง แม้ว่าเจียงอันเฉิงจะไม่ได้เป็นคนมีละเอียดสักเท่าไหร่แต่เหตุผลเพียงเท่านี้เขาก็พอเข้าใจอยู่บ้าง วันนี้รบกวนท่านมากเลยทีเดียวหยงชังปัวพยักหน้า เมื่อพบว่าเจียงซื่อจะเดินทางจากไปแล้วเซี่ยชิงเหยาก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาว่าอาซื่อ เจียงซื่อจึงหยุดฝีเท้าลงแล้วมองไปทางเซี่ยชิงเหยา อาซื่ออยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนได้หรือไม่ใบหน้าทรงกลมอันขาวผ่องของหญิงสาวเต็มไปด้วยรอยน้ำตาช่างบอบบางดูน่าสงสารเหลือเกิน จึงทำให้เจียงซื่อใจอ่อนหันกลับไปมองดูเจียงอันเฉิงท่านพ่อเจ้ากะ แม้ว่าเจียงอันเฉิงจะเป็นกังวลใจหากว่าบุตรสาวของตนอยู่ต่อที่นี่อาจจะตกอกตกใจได้แต่ถึงอย่างไรจิตใจเขาก็ค่อนข้างกว้างขวาง เมื่อเห็นท่าทางอันน่าสงสารของคุณหนูตระกูลเซี่ยเขาจึงได้ตอบรับทันควันโดยไม่ลังเลว่าเช่นนั้นเจ้าอยู่ต่อที่นี่เถิด หากมีเรื่องอะไรให้อาหมานกลับไปรายงานกับพ่อก็พอ อย่างมากก็ซื้อขาหมูตุ๋นพะโล้ให้บุตรสาวเพิ่มอีกสักสองเขาเพื่อลดอาการตกใจให้กับนาง เจียงซื่อเดินตรงเข้าไปหยุดอยู่ข้างกายของเซี่ยชิงเหยาแล้วกุมมือของนางเอาไว้กล่าวว่าชิงเหยาอย่าได้กังวลใจไปเลย ใต้เท้าเจินตัดสินคดีความได้อย่างแม่นยำดุจเทพเจ้าเขาจะต้องตรวจพบความจริงอย่างแน่นอน อาซื่อเจ้ารู้จักคนในศาลาว่าการพระนครหรือ เจียงซื่อหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นชิงเหยา เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าใต้เท้าเจินเพิ่งจะจัดการกับคดีของชังซิงโหวซื่อจื่อไป และข้าอยู่ในเหตุการณ์เรื่องราวนั้นด้วย แน่นอนว่าก็พอจะได้รับบารมีจากใต้เท้าเจินบ้างเล็กน้อย เซี่ยชิงเหยากัดริมฝีปากแล้วพยักหน้านางพลิกมือกุมมือเจียงซื่อเอาไว้แน่น ใต้เท้าขอรับคนจากศาลเดินทางมาถึงแล้วในไม่ช้าก็มีบ่าวรับใช้เข้ามารายงานหยงชังปัวพ่นลมหายใจออกมาอย่างช้าๆก่อนจะเดินตรงออกไป เจินซื่อเฉิงเห็นหยงชังปัวก็ถอนหายใจออกมา เขามักจะได้พบกับผู้เสียหายที่สูญเสียญาติมิตรจนรู้สึกขมขื่นโศกเศร้าอยู่บ่อยครั้งแต่ทุกครั้งที่ได้สนทนากับผู้เสียหายก็มักจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจสงสาร แต่ถึงอย่างไรในฐานะผู้ตรวจสอบคดีความเขาจะมัวมาสงสารผู้สูญเสียเช่นนี้ไม่ได้เพราะมีหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวที่ผู้สูญเสียแท้จริงแล้วคือฆาตกรแม้ว่าคนจากจวนหยงชังปัวจะเข้ามาร้องทุกข์ด้วยตนเองแต่หากว่ายังไม่ได้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบอีกครั้ง ก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าหยงชังปัวหลุดพ้นจากผู้ต้องสงสัย ท่านปัวอย่าเสียใจไปเลยเจินซื่อเฉิงยกมือขึ้นคารวะหยงชังปัวหยงชังปัวยกมือขึ้นคารวะกลับคืนด้วยใบหน้ารอยยิ้มอันขมขื่นต้องรบกวนใต้เท้าเจินด้วย นี่คือหน้าที่ของข้า แน่นอนว่าข้าจะทำมันให้ดีที่สุดหลังจากที่เจินซื่อเฉิงเอ่ยออกไปตามมารยาทเรียบร้อยแล้วเขาก็ได้เข้าสู่หัวข้อว่าข้าได้ฟังซื่อจื่อเล่าถึงสถานการณ์โดยรวมแล้ว ได้ยินว่าในตู้เสื้อผ้าจวนท่านมีรอยนิ้วมือทิ้งเอาไว้ จึงทำให้เชื่อว่าฆาตกรเคยหลบอยู่ในนั้นใช่หรือไม่ ทุกคนพากันหันไปมองดูเจียงซื่อ เจินซื่อเฉิงเป็นคนที่มีปฏิกิริยาตอบรับอย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงหันไปมองดูตามสายตาของคนอื่นๆพบว่ามีสตรีสองคนยืนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งสูงคนหนึ่งเตี้ยเขาได้มองข้ามสตรีที่ตัวเตี้ยกว่าไปอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากถูกรูปร่างสูงใหญ่เพรียวบางของสตรีอีกนางหนึ่งดึงดูด เป็นแม่นางคนนี้อีกแล้ว วินาทีนี้สีหน้าของใต้เท้าเจินแสดงความรู้สึกตกตะลึงออกมาอย่างไม่อาจบรรยายได้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกครบรส เหตุใดทุกครั้งที่มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น ในสถานที่เกิดเหตุจะต้องพบแม่นางผู้นี้อยู่ด้วย ที่วัดหลิงอู้ก็เช่นนี้ที่จวนฉังซิงโหวซื่อจือก็ด้วยแม้แต่บัดนี้ในจวนหยงชางปัวก็ยังเป็นเช่นนั้น เซี่ยชิงเหยาคุกเข่าลงต่อหน้าเจินซื่อเฉิงแล้วกล่าวว่าใต้เท้าเจ้าขารอยนิ้วมือนั้นสหายของข้าเป็นคนค้นพบ ส่วนตัวข้าเองก็ได้เห็นมันด้วย เจินซื่อเฉิงมองไปทางเจียงซื่อด้วยแววตาประหลาดใจเล็กน้อย เนื่องจากเขาได้ยินหยงชางปัวซื่อจือกล่าวว่าเมื่อครั้งตอนที่หยงชางปัวตื่นขึ้นมาพบว่าเชิงเทียนอยู่ในมือตน จึงได้แน่ใจว่าตนเป็นคนฆ่าภรรยาเองต่อมาเมื่อพบหลักฐานว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนอื่นจึงได้สงบนิ่งลง มองดูแล้วเรื่องในครั้งนี้ผลงานคงจะเป็นของแม่นางผู้นี้เช่นกัน เจินซื่อเฉิงลูบไปที่เครายาวของเขาด้วยความเคยชิน นับตั้งแต่เดินทางเข้ามาในเมืองหลวงก็มีคนคอยจัดเตรียมเสื้อผ้าให้อาหารการกินก็ถูกปากยิ่งนักแม้แต่เครายาวเช่นนี้ยังคงมีคนคอยปรนนิบัติหวีให้ตอนที่เขาลูบไปช่างนิ่มนวลสบายมือเหลือเกิน เจินซื่อเฉิงได้แต่คิดอยู่ในใจว่าหากแม่นางผู้นี้เป็นชายก็คงจะดีเขาจะได้ช่วยสนับสนุนอย่างน้อยให้เป็นผู้ตรวจการก็ยังดี ในเมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ ข้าขอเข้าไปดูสถานที่เกิดเหตุหน่อยเถิดอ้อจริงสิจงกำชับให้ทุกคนในจวนว่าไม่ให้ออกไปด้านนอก เซี่ยอินโหลกล่าวแทรกขึ้นมาว่าข้าน้อยได้กำชับนายประตูแล้ว เจินซื่อเฉิงพยักหน้าอย่างพอกพอใจจากนั้นเดินตามหยงชางปัวเข้าไปในจวนสองพี่น้องตระกูลเซี่ยเดินตามเขาไปติดๆในขณะที่อาหมานกำลังยืนเฝ้าประตูอยู่ด้วยความเงียบเหงาเมื่อพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเดินตรงเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีและเข้าไปขวางเอาไว้ เจินซื่อเฉิงจำสาวรับใช้คนนี้ได้เป็นอย่างดีจึงหันกลับไปมองเจียงซื่อ เจียงซื่อจึงรีบอธิบายขึ้นว่าข้าน้อยเกรงว่าจะมีคนเข้าไปด้านในแล้วทำลายหลักฐาน จึงได้ให้นางป้องกันอยู่ที่นี่ เจินซื่อเฉิงถอนหายใจออกมา เขาว่าแล้วมีลูกชายช่างไร้ประโยชน์จริง